อ่ะครับ สปอตไลท์ติด CB 300R นะครับ เห็นคนถามกันมาเยอะมากนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวคร่าวๆให้ดูกัน ตัวนี้เป็นสปอตไลท์ของ OAK นะครับ OAK LED รุ่นมินิ 50 วัตต์นะครับ เขาจะขายเป็นคู่นะ มาเป็นคู่ แล้วก็ ในกล่องเขาจะมีไดร์มาให้ด้วยนะครับ มันจะมีไดร์ขับ LED ผมจะ ติดไว้ตรงด้านหลังนี้ ไม่รู้จะเห็นไหมนะครับ ย้อนแสงใช้ cable tie รัดไว้นะครับ นี่ ซ่อนไว้ด้านในเลยนะครับ มันจะเป็นไดร์ จุดนี้จะเป็นจุดต่อสายแบบนี้นะครับ จะมาในชุดเลยนะครับ ส่วนไอ้ที่ขาจับโช้คซื้อแยกต่างหากนะ นี่ขาจับโช้คเป็นแบบนี้นะ นี่ตัวนี้ซื้อแยกต่างหาก ที่ร้านที่ขายไฟก็มีขายนะครับซื้อตามขนาดแกนโช้คเลยนะครับกับต้องวัดเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผ่าศูนย์กลางตรงกระบอกโช้คตรงนี้นะไม่ใช่ไปอิงตาม แกนในที่เขาจะบอกมาอย่างรุ่น CB 300R เขาจะบอกว่า ขนาดแกนโช้ค 41 มิล 41 มิลมันคือตัวนี้นะครับตัวแกนใน ส่วนกระบอกนอกนะครับมันราวๆรู้สึกจะเกือบๆ50 กว่ามิลนะครับเพราะฉะนั้นวัดจากด้านนอกผมจำไม่ได้แล้วว่าขนาดที่ซื้อมานี่ มันเท่าไหร่นะครับลองวัดดูนะจำไม่ได้แต่ น่าจะซื้อมาจากร้านเดียวกันก็น่าจะมีขายนะ รุ่นนี้นะ ประมาณนี้ เห็นถามกันมาเยอะก็เลยอัดคลิปซะหน่อยนะครับปกติ จะเป็นอัดคลิปงานซ่อมคลิปนี้ก็ รีวิวรถเป็นคลิปแรกเลยนะครับส่วนขาตัวนี้ ขาสแตนเลสตัวนี้มันจะมากับชุด LED นะครับไม่ต้องซื้อแยกเฉพาะขาจับโช้คตรงนี้นะครับชุดนี้เขาให้มาพร้อมชุดขาจับโช้ค นะครับ ส่วนสวิตช์นะครับผมต่อแบบนี้ มีสวิตช์กันน้ำแยกมานะครับ นี่มีสวิตช์กันน้ำแยกมาตรงนี้ ส่วนสวิตช์นะครับอย่างที่บอกเป็นสวิตช์กันน้ำแยกที่ ซื้อแยกมาต่างหากอีกนะครับเป็นสายเป็นสวิตช์3ทางหรือ2ทาง <laughs> เป็นสาย3เส้นนะครับเป็นสวิตช์จับแฮนด์แบบนี้ได้เลยเป็นกันน้ำมีสาย3เส้น เปิดขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นไฟต่ำลงมาข้างล่างก็จะเป็นไฟสูงนะครับ ส่วนระบบที่ผมต่อ ร่วม นะครับก็คือเป็นไฟพาร์ทนะครับหรือว่าไฟสูงเมื่อเปิดไฟสูง LED จะเป็นไฟสูงตามนะครับ เมื่อเรากดไฟพาร์ทแบบนี้นะครับ LED มันก็จะเป็นไฟสูงตามก็คือมันจะเติมเหลืองเข้ามานะครับรุ่นนี้มินิ50 วัตต์ มินิ50 วัตต์จะเป็นขาวเติมเหลือง ขาวเติมเหลืองก็คือว่าเวลาเราเปิดไฟต่ำสีขาวจะติด เวลาเราเปิดไฟสูงนะครับ สีเหลืองจะติดตามโดยที่สีขาวมันไม่ดับนะครับ ก็คือขาวเติมเหลือง นะส่วนรุ่นมินิ 20 วัตต์ เมื่อเปิดไฟสูงสีเหลืองจะติดสีขาวจะดับนะครับ ส่วนอย่างที่บอกมินิ 50 วัตต์ ขาวเติมเหลืองขาวไม่ดับนะครับ สีเหลืองเติมเข้ามานะ ขาวไม่ดับ นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการต่อเพิ่ม เข้าไปกับระบบไฟเดิมที่เป็นไฟพาร์ทแบบนี้ นะครับ ผมใช้รีเลย์นะครับ ใช้รีเลย์แยกเพิ่มเข้ามาตัวหนึ่ง นะครับ วิธีการต่อก็ แล้วแต่คนนะครับ เพราะผมก็ต่อตามวิธีของผม ไม่ได้อิงตามช่างคนไหนเลยนะครับ พอดีก็ เป็นช่างอยู่ก็เลยมีความรู้ด้านไฟฟ้านิดหน่อย ก็เลยพอต่อเองได้นะครับ ส่วนให้บอกวิธีต่อ ก็บอกตรงๆว่าอาจจะบอกไม่ถูก <laughs> เพราะจำไม่ได้ว่าต่อยังไงบ้างนะครับ มันก็มีสายหลายเส้นอยู่ต่อไปกับระบบไฟเดิมด้วยนะครับ ก็หลายคนถามมามีการตัดต่อสายไฟไหม ถ้าต่อเองแบบนี้ตัดต่อครับ ผมตัดต่อสายไฟเดิมนะ ไม่ได้มีปลั๊ก แยกอะไรเลยนะครับ ถ้าต่อตามร้านมาตรฐานเขาอาจจะมีปลั๊กตรงรุ่นให้ แต่ผม ใช้การตัดต่อเอานะครับ ง่ายดียังไงการดัดแปลงนะครับ อาจจะถามว่าหมดประกันไหม ถ้าเอาตามตัวหนังสือเลยทำอะไรก็หมดประกันครับ แม้แต่เปลี่ยนกระจกมันก็ ประกันขาดแล้วนะครับ ใครที่จะแต่งรถไม่ต้องห่วงเรื่องประกันนะครับ ถ้าเอาตามตัวหนังสือยังไงประกันก็ขาด นะ ผมก็เลยต่อแบบนี้ไม่ห่วงเรื่องประกันแล้วนะครับ นี่ก็ ถ้าเราเปิดกุญแจเลยไฟหน้าติดแต่ LED ผมต่อแบบยังไม่ติดนะครับ จนกว่าจะมาเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ แต่กรณีที่ว่าเรายังไม่เปิดสวิตช์ตัวนี้ เปิดแค่กุญแจสตาร์ทรถวิ่ง ถ้าเรากดไฟพาร์ทLED ติดตามนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูกันสักหน่อย ยาวเลยคลิปนี้ตอนแรกจะเอาสั้นๆนะ เห็นไหม นี่ตอนนี้ LED ไม่ติดนะครับ ติดเฉพาะไฟหน้าซึ่งมันติดอยู่แล้วนะครับ เมื่อกดไฟพาร์ท เห็นไหม LED ติดตามติดเป็นไฟสูงนะครับ ติดทั้งขาวทั้งเหลือง นี่นะครับ เปิดไฟสูงเหมือนกันเปิดไฟสูงก็ติดนะครับ ลืมบอกอีกนิดนึงจะได้ยินเสียงพัดลมนะครับ รุ่นนี้นะครับมีพัดลมระบายความร้อนนะครับ นะพอเป็น LED กำลังวัตต์สูงนะครับ มันจะมีความร้อนนะครับ ก็สว่างมากบอกได้เลยว่าสว่างมากรุ่นนี้ นะครับ สว่างมากๆเลย นะ โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้ลืมบอกอีกนิดหนึ่งนี่เมื่อเราเปิดกุญแจนะครับ ผมต่อระบบไว้นะครับ เมื่อเปิดกุญแจครั้งแรก ระบบเมื่อกี้ไม่ติด นะครับ มันกล้องอาจจะจับไม่ทันนะ มันจะมีการสว่างฟึบขึ้นมานิดนึงนะครับ เปิดกุญแจ นี่กล้องจับไม่ทันไม่เป็นไร นะ อันนี้เมื่อเปิดกุญแจแล้วสวิตช์ตรงนี้ที่ผมต่อไว้อย่างที่บอก นี่เปิดนะสวิตช์จะติด นี่แต่ถ้าไม่เปิดสวิตช์กดไฟพาสติดเหมือนเดิมนะครับ ติดเป็นไฟสูง นะพอไฟพาสนะครับ สว่างมากรุ่นนี้ บางคนติดไว้ข้างล่างนะครับ บางคนติดไว้ข้างล่าง มันจะมีแกน ตัวยึดที่ขายสำเร็จรูปเลยยึดออกมาจากตัวนี้ นะครับ แล้วก็ยึดใส่ขาสปอตไลท์แต่ผมมองว่าติดไว้ข้างล่างนะครับ มุมกดมันต่ำมากนะครับ เวลา เรา ขับไปนะครับ มันมีโอกาสที่จะส่องตาชาวบ้านนะครับส่องหน้าชาวบ้านทำให้เขา มีอาการตีไฟใส่ตบไฟใส่ก็เลยนะครับ ก็ไม่ติดข้างล่างนะครับ เพราะว่า MSX นะครับผมติดต่ำ ติดข้างล่างมุมกดมันต่ำทำให้มันแยงตาชาวบ้านนะครับ ผมก็เลยรุ่นนี้ติดที่กระบอกโช้คและติดด้านบนนะครับ ติดด้านบนมุมกดมันจะเยอะกว่า มันทำให้ไม่ส่องตาชาวบ้านนะครับ ถ้าเราติดต่ำมากนะครับ มุมกดมันเอียงนิดเดียว เมื่อเราเปิดไฟสูงนั่นไฟสูงอยู่ที่ยอดต้นไม้เลยนะครับ มันจะสูงมาก กับการที่เราติดมุมบนมุมกดมันเยอะ ถ้าเราเปิดไฟสูงมันก็ยังส่องบนพื้นนะครับ ไม่ได้ไปส่องสูงบนต้นไม้อะไรนะครับ ก็ถือว่าประมาณนี้ไว้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับ คนที่สนใจก็ไปหาดูได้นะครับ ตามร้าน Lazada Shopee นะ ผมไม่ได้สปอนเซอร์จากใครเลยนะครับ ก็ติดเองแล้วก็รีวิวเองให้ชมกันนะครับ